เจอครับผมเจอศพครับโอ้โหสีขีดตายอีกแล้วโอ้เจอผมเจอศพตรงห้องเอ่อห้องเอ่อห้องห้องโหวตครับผมตรงห้องโหวตตรงที่ห้องเอ่อ
ศพที่ไหนครับ ที่ไหนครับ
ไข่น้อยกำลังโดนฆ่า
ห้องเช็คชีพจรนะผม
ว่านะผมคิดว่านะครับ
ห้องเช็ค
ถ้า ที่ถ้าห้องโหวตอ่ะเขาเขาต้องกำลังจะวิ่งมาโหวตแน่นอน
เพราะสีขาวตายสีขาวตาย
อืม
สีขาวก็ตายครับผมเช็คชีพจรสีขาวก็ตายผมเลยกดโหวตเลย
คิดว่านะครับ คิดว่านะครับตอนเนี้ย
อ่า
คือประธานไม่เป็นแล้วหนึ่ง ประธานไม่เป็นแล้วหนึ่งเพราะประธานมาดูผม
สี สี สีน้ำเงินด้วยสีน้ำเงินพี่ว่าน่าจะไม่เป็นเพราะว่ามันอยู่ข้างล่างโอทูอยู่
ผมกลัวประธานอะประธานประธานวิ่งวิ่งไล่ผมอะ
ไม่ไม่ประธานไม่เป็น
พวกน่ากลัวเลย
ประธานไม่เป็นประธานผมก็ไม่เป็นครับไอ้สีสีดำไม่เป็นครับ
ประธานครับผมมีอะไรสงสัยทำไมประธานทำไมประธานต้องไปดู
ตอนนี้นะ
quest คนคนอื่นทำ quest ทำไมประธานไม่ทำ quest อะครับ
ก็กูมาทำเฟซแล้วไง อยู่ด้านล่างมันทำอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึง
ห้องนี้ครับ
มึงฟังสีแดงนะถ้าพี่เป็นพี่คงฆ่าสีแดงไปแล้วตอนจะคือตลอดเลยพี่อยู่กับสีแดงแต่มีศพป่วย
อ๋อ
เฮ้ย ประตูปิดประตูปิด
เจอศพสีขาวอยู่ตรง
ที่ไหนครับ
เจอศพตรงไหนครับ
ห้องแอดมินครับตรงข้างล่างห้องแอดมินครับล่างห้องแอดมิน
ข้างห้องไอพีผมอยู่ซ้ายสุดอะครับ
สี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 เขียวบริสุทธิ์นะสีเขียวบริสุทธิ์นะผมเห็นเขายิงปืน
สีแดงด้วยครับสีแดงด้วยครับ
สีสีแดงอยู่ไหนสีแดง
ผม
เมื่อกี้
ผมไม่ได้ตามสีแดงอ่ะตามสีเขียวมา
วิ่ง ตอนที่ดูผมสแกน ตอนที่ผมสแกนอะ
เดี๋ยว เดี๋ยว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 พี่พี่ถามสีแดงก่อนว่า
สีเหลืองกับสีเขียว
สีแดงเห็นศพตายนานหรือยังครับ
ผม ผมเข้ามาไม่เห็นเลยเพราะว่าตอนนั้นผมเข้ามาปุ๊บประตูมันปิดพอดีปิดแบบกระแทกหน้าแบบ
อ่าประตูปิดอ่าใช่
ครับ
อ่าสีแดงเพราะว่าตอนนั้นตอนที่ประตูจะปิดอ่ะสีแดงเข้าไปห้องแอดมินใช่ไหม
ใช่ครับผม
นี่หนูว่าสีขาวเพิ่งตายเพราะว่าสีขาวมาห้องไฟตอนแรกแล้วสีขาวก็เดินออกไปแล้วหนูเห็นสีอะไรเดินมาเดินมา เดินมาห้องไฟก็ไม่ใช่อ่ะแบบมันแวบๆอ่ะ
เพราะว่า
คิดว่านะ
ตอน
เขาน่าจะเขาน่าจะข้ามเขาวิ่งวิ่งไปทางเนี่ยวิ่งไปทางขวาวิ่งไปทางขวาแล้วก็ไปโดดทองหลัง
ข้อมูล
แรกๆ
เนี่ยเขาเขา
เพราะว่า ว่าที่ผมสแกนตัว
คือนี่นี่คือข้อมูลของพี่นะแบบตอนที่อ่าตอนที่ประตูจะปิดอ่ะเห็นไหมมันจะมีสีแดงกับสีสีสีอะไรวะสีแดงกับสีอะไรวะสีเขียวเปล่า ใช่ไหม
หนูประตูปิดเหรอหนูไม่ได้ไปห้องแอดมินเลยหนูอยู่ตรง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตรงนี้ตรงยิงปืนผมเมื่อกี้ผมก็วิ่งมาวิ่งมาจากทางทางขวาห้องพยาบาลแล้วผมวิ่งวิ่งมาทางขวาผมไม่เห็นเขายิง
ตรงยิงปืนอะ ใช่
อ่า ผมไม่ผมตอนนี้ผมไม่เห็นต้องผมมาก่อน
สีสีสีแดงวิ่งมาพร้อมกับใครสีแดงตอนนั้นอะ
พี่มาคนเดียวครับผมพี่มาคนเดียว
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วพี่เห็นสองคนไม่รู้ใครด้วย
ประธานอยู่ไหน
ไม่ไม่พี่
พี่
ประธานอยู่ไหน
พี่อยู่ตรงกลางเลยแม่งไม่ได้เลื่อนไปไหนคุยกับคนดูอยู่
เฮ้ยพี่พี่พี่ใครเนี่ยใครเนี่ยใครบวชใครเนี่ย
อ่ะส
skip ก่อน skip ก็ได้
ส skip ก่อน
พี่ก่อนก็ได้
skip ก่อน skip ก่อนยังไม่มีข้อมูล แต่ว่าสีแดงนะพี่อ่า mark ไปก่อนสีแดง
แล้วสีอะไรสแกนตัวไว้หนูดูวะ
สีแดงครับสีแดงครับมาดูได้เลยมาดู
เออสีแดง
แดง
สีแดงสแกนตัว
ที่ไฟมันติดอยู่ผมไม่ได้ยิน
อ่าปิดไมค์ครับปิดไมค์ครับปิดไมค์
หืม
อ่าคือว่าถ้า sabotage คอมใช่ไหมพี่
อ่า
ตอนสแกนตัวมันจะไม่เห็น
อ่า
อ่า
เลยวิ่งออกมาก่อนผมว่าคนในนั้นแหละพี่ที่เป็นคน sabotage คอม
ยังไงวะไม่เข้าใจไอที่ไอที่กดยาใช่ไหม
พี่เข้าใจไหมว่า ไม่ใช่ครับ sabotage คอมที่มันแบบว่า
ให้ทำคอมอ่ะ
เอ่อตอนทำ quest แล้วมันจะไม่เห็น
เออใช่
ถ้า
คือยังไงอ่ะ
อ๋อ
คือว่า
ให้แบบ
คนในห้องนั้นอ่ะต้องเป็นสักคน
มันจะมี
ผมอยู่ข้างนอกคนเดียวอ่ะ
ว่าจะ
ผมทำ quest งานอยู่ ผมยังทำไม่เสร็จเลย
จะเห็น
อ๋อคือคือคือ
ถ้า sabotage คอมมันจะเห็นการสแกนของอีกคนหนึ่ง
อ๋อเข้าใจแล้ว
ผมว่าคนในห้องนั้นอ่ะที่มันผมว่าต้องมีคนในห้องนั้นอ่ะสักคนหนึ่งอ่ะ
อ่องอ่อง
มีใครบ้างมีใครบ้าง
อ่องอ่อง
นี่ของประธานอ่ะ
อ่องอ่องอ่องที่เราอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับผมว่าผมคิดว่านะ
อ่า
เอ๊ะหนูคิดว่าประธาน
ฮะ สีเหลืองอะไรนะ
ฮะ
หนูใส่ประธาน
อะไรพี่ผมผมไม่ได้อยู่ในห้องนั้น
เอาส่ง
สีเหลืองไม่อยู่ในห้องนี้สีเหลืองไม่อยู่ในมีผมมีผมมาผมมาสีส้มมาอยู่ในห้องนั้น
ไม่
สีส้มสีแดงสีดำสามคนยืนอยู่
ไม่หนูสงสัยประธาน
อยู่ผมทำ quest งานอยู่
ไม่สงสัยประธานนะผมไม่สงสัยประธานนะผมว่าในความคิดผมนะ
อ่าอ่า
แต่ประธานไม่ใช่แน่นอนเลย ประธานประธานนะไม่ใช่แน่นอน ว่า
ก็สีสีส้มสิแค่นั้นอ่ะ
อ่า
อ่ะเอ้าเอ้า
ก็คือ
เอา
แล้ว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 ทำไมผมอะเนี่ยแล้วทำไมต้องเป็นผมอ่ะผม
เอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
เออหนูสงสัยประธาน
เอาเอาอย่างนี้เพื่อความมั่นใจสีส้มมีอะไรแสดงตัวไหมเดี๋ยวผมก็มีอะไรแสดงตัวเหมือนกัน
อ้าวผมมีผมมี
โอเค
ตามผมมาตามผมมาตามผมมา
มีอะไรครับมีอะไรครับมีมีแสดงตัวมีมีแสดงตัวคืออะไรครับบอก
ฮะมีนี่ไงคือคือด้านขวาด้านขวาไอ้ไอ้ไฟอะไรนั่นอ่ะ
บอก อะไร
โอเคตามสีส้มไปนะ
แสดงตัวไม่ได้
โอเค
โอเคกด
ฮะ
skip ก่อน
เดี๋ยวตามสีส้มไปเด้อ
เอ้าผมทำไมเราดูดิดูดิเกินนะโอ้โหลิโอ้โหเกินไปเกินไปสีแดงทำเกินไปนะ
ทำไมร้อนตัวจังครับทำไม
ฮะ
ทำไมทำไมตัว
เอาปิดไมค์ปิดไมค์ปิดไมค์เงียบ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  เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฆาตกรมันมีสองคนเหรอวะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ ฆาตกรสอง
ชิบหาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างห้องใหม่เอาคนเดียวดีกว่า
ไอพี่สวย
สีเยี่ยมสีเหลืองตามไปเยี่ยมยอดเยี่ยมเยี่ยมแบบนี้แบบนี้
กาแล้ว
พี่ฆ่าพี่ไม่บอกผมเองว่าผมเกือบฆ่าไม่ทัน
แม่
กาแล้วกูกาแล้ว ไม่เห็นเลยอ่ะ
ทำเฟซตรงนี้ก่อนไปเยี่ยเป็นคนดีจังวะกูไม่ได้เป็นฆาตกรเลยคนดู ซันเป็นไหมเนี่ยซัน ทุกคนซันเป็นเปล่าทุกคน ไม่กูไม่เชื่อใจว่ามันวิ่งตามกูทำไมวะเนี่ย เยี่ยซันวิ่งตามผมทุกคน ขออยู่กับมึงก่อน ขออยู่ด้วยกันขออยู่ด้วย กูจะเดินข้าวเปล่าทุกคน ผมจะโดนข้าวเปล่าเนี่ย เรียบร้อยสิ ม่วงตาย
ผมเจอค่ะผมเจอศพครับโอ้โหสีขีดกูตายแล้วโอ้เจอผมเจอศพตรงห้องเอ่อห้องเอ่อห้องห้องโหวตครับผมตรงห้องโหวตตรงที่ห้องเอ่อ
ศพที่ไหนครับ ที่ไหนครับ
ไข่น้อยกำลังโดนฆ่า
ห้องเช็คชีพจรนะผม
ว่านะ ผมคิดว่านะครับ
ห้องเช็ค
ถ้า ที่ถ้าห้องโหวตอ่ะเขาเขาต้องกำลังจะวิ่งมาโหวตแน่นอน
เพราะสีขาวตายสีขาวตาย
อืม
สีขาวก็ตายครับผมเช็คชีพจรสีขาวก็ตายผมเลยกดโหวตเลย
คิดว่านะครับ คิดว่านะครับตอนเนี้ย
อ่า
คือประธานไม่เป็นแล้วหนึ่ง ประธานไม่เป็นแล้วหนึ่งเพราะประธานมาดูผม
สี สี สีน้ำเงินด้วยสีน้ำเงินพี่ว่าน่าจะไม่เป็นเพราะว่ามันอยู่ข้างล่างโอทูอยู่
ผมกลัวประธานอะประธานประธานวิ่งวิ่งไล่ผมอะ
ไม่ไม่ประธานไม่เป็น
พวกน่ากลัวเลย
ประธานไม่เป็นประธานผมก็ไม่เป็นครับไอ้สีสีดำไม่เป็นครับ
ประธานครับผมมีอะไรสงสัยทำไมประธานทำไมประธานต้องไปดู
ตอนนี้นะ
quest คนคนอื่นทำ quest ทำไมประธานไม่ทำ quest อะครับ
ก็กูมาทำเฟซแล้วไง อยู่ด้านล่างมันทำอยู่
ประธาน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึง
ครับ
มึงฟังสีแดงนะถ้าพี่เป็นพี่คงฆ่าสีแดงไปแล้วตอนคือตลอดเลยพี่อยู่กับสีแดงแต่มีศพเว้ย
อ๋อ
เฮ้ยเว้ย
ประธาน
อ๋อ
ประธานทำ ตัวนะเหมือนกันในความคิดผมนะที่ผมสงสัยนะสองคือสีเขียวเข้มใครเอง report เองกับสีน้ำสีน้ำตาล
ใช่สองคนเนี้ยแต่พี่ว่า
ไม่นะ ผมวิ่งมาจากห้องขวานะผมวิ่งมาจากห้องห้องสแกนตัวนะผมวิ่งลงมาจากห้องขวาแล้วผมก็วิ่งมาเจอ
แล้วแล้ว มีมีใครเห็นมีใครเห็นศพมีใครเห็นศพสีขาวป่ะ
ผมผมผมว่าศพสีขาวน่าจะอยู่แถวห้อง โอ ทู นะผมว่า
ใช่อ่ะ
ไม่นะเขาต้องลง
โอ ทู พี่ไม่ใช่ห้อง
มีมี
โอ ทู ผมไปอยู่ห้อง โอ ทูมา
อ๋อถ้าเกิดถ้าเกิดไม่
ไอ้เดี๋ยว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 มันหลุดแล้วมันหลุดแล้วคือสีน้ำเงินตอนที่ไป
ฮะ
โอ ทู เจอศพไหม
ไม่เจอพี่
ไม่ไม่เจอโหวตสีเขียวแม่งเลย
เอ้าอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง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 อย่า
มันหลุดแล้วมันหลุดแล้ว
สวย สวย
ทำไมสีเขียวกับสีน้ำตาลอ่ะผมว่า
จะมึงต้องพูดผมด้วยว่ากูกูเป็นคนกูเป็นคนตัวกูไม่เคยได้สืบอะไรสักทีเลยโอ้ยเอ้ยโอ้
แกคนหมดเลยถ้าสีเขียวไม่เป็น พูดไม่ชัดเจนนะ
อ้าวไม่ใช่
เอาสีน้ำตาลแน่นอน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเร็วเร็วเร็วอย่า
เดี๋ยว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 พี่
ไม่ไม่
ปิดไมค์ปิดไมค์อย่าดังอย่าดัง อะไรอะไร กดเลยกด ไอ้เหี้ยเกือบตาย เดี๋ยวสีสี
คิดว่าสีอะไร
สีน้ำตาลสีน้ำตาลยังไงสีน้ำตาล
อะไรนะ
สีน้ำตาลยังไง
อะไรนะ
น้ำตาลเอายังไงครับมีอะไรแก้ตัวหรือเปล่า
แล้วประเด็นเลยครับ
ไม่น่าจะแก้แก้ตัวไม่น่าจะทันแล้ว
มันแก้ตัวไม่ทันแล้วแหละโหวตแล้วอ่ะ
คือคือคือผมผมกำลังจะบอกว่าผมสงสัยสีน้ำตาลแล้วคนสีน้ำตาลอยู่ไหนผมกำลังจะถามแล้วคือกูโดนโหวตเฉยเลยกูงง
ไอมิไอมิวไอมิวมึงอะพลาดมึงอะพูดหลุดเองไม่รู้ทำไง
ไม่คือผมไม่บอกว่าคือผมจะสันนิษฐานเนี่ยว่าแบบมาอยู่ห้องเลยแถวห้อง
พูดยังไงเหี้ยไปไป ไป
โอ ทู หรือเปล่าเพราะห้องขวา
ไม่
มาผมไม่เจอศพไง
ไม่ไม่มึงบอกว่าไปเจอศพที่เจอศพอยู่ห้องโอทูหรือเปล่ามึงพูดอย่างนั้นเลยใคร
ไม่ผมบอกว่าศพอะอยู่ห้อง โอ ทู หรือเปล่าคือผมวิ่งฝั่งขวามาคือผมไม่เจอศพเลยผมก็เลยบอกว่าจะมีศพห้องขวาหรือเปล่าห้องซ้ายหรือเปล่าแถวห้อง โอ ทู หรือเปล่าผมจะถามอย่างไง
ทีหลังทีหลังให้ข้อมูลแบบไม่ชัดๆหน่อยอย่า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 สมมติสมมุติแล้วมันพลาดไอ้น้อง โอเคปิดไมค์ปิดไมค์ปิดไมค์เงียบเงียบ
เอาไงครับ
อ่า
ครับ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มันมีมันมีลากลากไฟกับอีกลากไฟอีกหนึ่งมันมีสองลากไฟ
เป็นเรื่องของลากไฟถ้า
มันมีที่ข้อมูลสองอัน
ถ้าถ้ามันต่อถ้าถ้ามันต่อขาดได้คือขาดเลยอะ
ลากไฟแล้วก็ต่อสายไฟ
ขอทีละคนครับขอทีละคนขอทีละคน
ลากไฟลากไฟ ไฟครับลากไฟ
เอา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 ให้คนโหวตก่อนครับคนโหวตพูดก่อนครับ
อ่าลากไฟครับ quest quest ที่สีขาวสีขาวอยู่กับสีสีน้ำตาลครับ ผมไปยืนดูอยู่ใช่ไหม
อ่า อ่า
ผมไปยืนดูอยู่ครับ
เอาสีสีสี
สีขาวกับสีสีน้ำตาล
สี
สีขาวสีน้ำตาล
เอาสีสีน้ำตาล มีอะไรจะอธิบายไหมครับ
แล้ว quest นั้นน่ะ
มีอะไรจะสารภาพไหมครับ
นานมากแล้ว quest นั้นมันต้องทำนานมากเลยครับ
ไม่รู้อ่ะ
สีน้ำตาลยังไงมีมี
อะไรยังไม่
ไม่ต้องพูดกันแบบนั้นอ่ะที่พูดว่าไม่รู้อ่ะ
ยังยังไม่ได้ทำ quest ไม่รอใครนะไม่โหวตใครนะ
ไม่ที่อยู่
แต่ที่รู้ว่าประธานประธานไม่ใช่แล้วหนึ่งเพราะว่าประธานมาดูเขาทำไอ้นี่มาทำภารกิจ
ประธานอยู่กับผมอ่ะตอนประธานวิ่งวิ่งผ่านผมไป
quest
ใช่
ประธานชอบดูคนอื่นทำ quest เนี่ยประธานนี่เกินไปว่ะ
เอ้าทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ประธานไม่ได้เป็นประธานไม่ได้เป็น
ฟังนะครับฟังนะครับ
เช็คแล้ว
โอ้นี่เกิดประธานเป็นนี่คือแบบซื้อใจได้เลยอ่ะ
ผมจะบอกให้นะว่า
ประธานน่าจะยิ้มอยู่นะถ้าประธานเป็น
เอา แล้วสรุปโหวตใครเนี่ย
ไม่โหวตใครเลยไม่โหวตใครเลยไม่โหวตใคร
skip skip
skip ครับ skip
เอ้าไม่โหวตใครแต่เอ้า
เอาสีน้ำตาลยังไงวะน่ะเอ้ย
เอาโหวตไม่ดูเลยโอ้โหข้อมูลไม่ครบแล้วโหวตอย่างนี้เกินไปละ
ไม่รู้อ่ะไม่ได้โหวต
เอาปิดไมค์ปิด
อะไรครับไม่
ปิดไมค์ปิดไมค์ปิดไมค์ โอ้โห เอาเอา ไอ้ฟีฟ่า จี เอ็ม เหรออ๋อบอลบอลไหนวะ <laughs> น้องจะเล่นเปล่าน้องจะเล่นก็เข้ามาครับเข้ามาเดี๋ยว สีชมพูมามามาตามมาสีชมพู สีชมพูไปไหนวะ เขียวนะวิ่งลงไปนะนะ อย่างวะ ไม่มีใครตายนะ <laughs> คิดจะทำอะไรเหรอ คิดจะทำอะไรแล้ว ไอ้ฆาตกร อ่า เอ่ออยากจะถามว่า ใครมีเฟซกันกี่คนบ้าง สี
ผมเสร็จหมดแล้วพี่
โอเค
ผมก็เสร็จหมดแล้วครับ เฮ้ย
หนูเหลืออีก quest หนึ่ง
เหลือสแกนอยู่ครับ
ครับ ขอทีละคนครับขอทีละคนครับขอทีละคน
อ๋อสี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 น้ำฟัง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 สีน้ำตาล เหลือกี่เฟซครับ
ฮะ
เหลือกี่เฟซ
เหลือสองครับ
สีเขียว
ไอ้
เดี๋ยวก่อนแล้วทำไมคุณคุณเดินไปดูกล้องอะครับ
ครับสีเขียวสีเขียวสีเขียวเสร็จแล้วครับ สีเขียวเสร็จแล้วครับ
ฮะ
เขียวเขียวไม่คือคือพี่ยืนยันได้ตอนนี้คือมุสีชมพูสีเขียวไม่เป็น สี
อ่าสีแดงมีสแกนมั้ย
สีขาวสีขาวว่าไง
เหลืออีก quest หนึ่ง
สีขาวก็ หนูหนูเป็นพยานให้สีขาวได้
สีแดงมีสแกนมั้ย
สีน้ำเงินเหลือสีเฟสสีน้ำเงิน
เสร็จแล้วครับ
แต่พี่ว่า พี่พี่ว่านะสีน้ำตาลเป็นว่ะ
ก็ว่างั้นแหละ
ไม่ไม่หรือว่าไม่เฉียมตาเขาอยู่กับหนูตลอด
ไม่
ไม่อยู่กับไม่อยู่กับไม่ไม่งั้นพี่ตอนนั้นเขาเขาไปดูกล้องอะ
ไม่
ไม่เพราะเพราะ
ผมว่าสีน้ำตาลซื้อใจเว้ย
ฟังฟังนะฟังนะฟังนะ
อ่าอ่า
ฟังนะที่พี่
ล่าสุดกูโหวตผิดจ้ะ
พี่ ที่พี่คิดว่าสีน้ำตาลเป็นน่ะเพราะว่าพี่ถามว่าเฟซเหลือเท่าไหร่สีน้ำตาลคิดโคตรนาน
โหวต โหวต
แน่นอน
เวทก็บอกว่าเหลือสอง
คงอึดอัดอ่ะ
เบอร์เนี่ย
ไอ้เหี้ยกูกูไม่อยากเป็นฆาตกร
สีน้ำ
แต่
ในเครื่องเล่นเกมได้นะ
สีน้ำคือสีน้ำตาล
เก่งอ่ะ
จริงๆครับผมผมมาไปห้องกล้องอะเขาไปห้องกล้องพอดี ดูกล้องเลยหนังสืออะ
แต่ step พี่พี่จะดูอย่างนี้เว้ย
ไม่ต้องใครแล้วใครจะไป
step พี่พี่จะอยู่อย่างนี้เลยเวลาใครเฟซจะเสร็จใกล้เสร็จอะพี่จะไล่ถามเลย step เนี้ยง่ายที่สุดแล้ว
ไม่ต้องถามอะไร ผ่านแล้ว
สวย
ยังไม่ได้ซ่อมไฟเลย เจอตรงไหนพี่ตรงไหน
แม่งปิดไฟปุ๊บแม่งฆ่าเลยไม่ตรงตรงตรงที่เราเกิดเลยที่เราแบบเกิดเลยอ่ะ
ไม่ใช่หนูหนูอยู่กับพี่หนูอยู่กับประธานเพราะว่า
สีสีขาวสีขาวเดินออกมาผมผมอยู่กองกองที่ไฟไฟ
ภารกิจไข่
มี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 สีอะไรที่เดินออกไปบ้าง
กำลังจะปิด ผมอยู่ห้องไฟ
หนู
สีขาวเดินออกมา
แต่สีน้ำตาลไม่ออกสีน้ำตาลเพิ่งออกตะกี้
เอาง่ายๆเดินเดินออกไปทุกสีเดินออกไปทุกสียกเว้นสีดำกับสีชมพูเพราะว่ามีภารกิจไขกุญแจ
อ่า
สีดำกับสีชมพูแต่สีชมพูเห็นเฮ้ยหมูมึงเห็นสีน้ำตาลวิ่งออกไปตะกี้นี่นะนะ
ไม่รู้อะไม่ใช่ดำกับชมพูแล้วหนึ่งเพราะว่าภารกิจไขกุญแจใช่ไหมประธาน
ประธานครับมีอะไรจะถามประธานไหมครับประธานมีอะไรจะสารภาพไหมครับ
น้ำเงินก็ไม่ใช่อ่ะพี่เพราะผมอยู่ห้องไฟ
เดี๋ยวพี่พี่กำลังคิดอยู่ว่า ว่าเมื่อกี้อ่ะมันมีมันมีสองสีที่เพิ่งออกไปก่อนที่ไฟจะดับไม่ไม่สีสี
อ่า ใช่
สีน้ำเงินกับสี สีน้ำตาลเปล่าวะจำไม่ได้
ไม่พี่ผมผมออกมางานแล้วผมออกมางานแล้วแล้วไฟมันก็ดับ
ไอไอตอนนั้นอ่ะคือจำไม่ได้เว้ยแม่งมันมันเว็บเดียวอ่ะ
ใช่มันแบบเจอพี่แล้วคือมันปิดไฟด้วยคือผมไม่เห็นคือ
ใช่มันเร็วมันเร็วมากคือหนูยังไม่ทันได้ก้าวแบบทำภารกิจเสร็จเลยอะมันมันกดโหวตแล้วอะมีคนตาย
คือเหมือนแบบเหมือน skill cooldown เสร็จปิดไฟปุ๊บฆ่าเลยอ่ะคือแบบ
คือเนี่ย
ไฟเลย
ตอนนี้พี่
คือผมสงสัยสีขาวแต่แต่คือคลิปด้วยแต่คลิปด้วยพี่ผมสงสัยสีขาวเลยมาไม้ไม้
สีขาวเดินออกมานะพี่
ไม่สงสัยใครอะ
อืม
ไม่รู้ไม่รู้ว่าผมหมาย
ไม่สงสัย
เดี๋ยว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 มึงโซศพที่ไหน
หัวก่อน ฮะเจอศพตรงนี้เลยพี่ตรงห้องเลยตรงห้องที่เราแบบไขกุญแจปุ๊บลงมาผมก็ยืนเฉยๆกำลังใส่หูฟังแล้วก็ ฆ่าเลย
ข้างหน้าห้องเลยใช่ไหม
เฮ้ยตรงกุญแจ
ใช่พี่ไม่มันมันยังไม่ออกห้องเลยพี่มันเหลือ สามสี่เก้าออกห้อง
อ๋อ
อืมสีขาวน่าสงสัยเพราะสีขาวเพิ่งออกมาด้วย
กลางห้องอะ
คือ
หนูอยู่หน้าห้องไฟอะ
พี่พี่สงสัยตอนนี้คือที่ที่สงสัยก็คือสีน้ำเงินกับสีขาวก่อนตอนนี้คือแน่นอนสองสีนี่แหละไม่รู้สีไหน
ใช่น้ำน้ำเงินอะอยู่อยู่ในห้องไฟแล้วพี่กำลังจะแก้ไฟ
เออนั่นแหละคนที่ออกไปก่อนนั้นสงสัยที่สุดแล้วไป
สีน้ำตาลวิ่งออกขวาไปนะ
น้ำเงินอะสงสัยสุด
เชี่ยกลัวจะหลาดเกินไปเขาห้ามหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวประธานดูหนูทำไม่ดีดิทำภารกิจ
ไอไอสีชมพู
ไป
สีชมพูไม่เป็นอยู่แล้วสีชมพูแน่นอนนะเห็นแล้ว
ไม่รู้ว่ากูหมายหัวสีขาวแล้วตอนนี้
เอาปิดไหมปิดไหม สีชมพูวิ่งว่อนเลยอ่ะ เอาไงดีวะทุกคนเลยเฮีย คือรอบนี้มันแม่งโคตรไวอะไฟดับปุ๊บตัดปุ๊บเลยสีน้ำเงิน มันโคตรเฮียเลยบอกเลย สีน้ำเงินสีชมพูอยู่เลยสีชมพู เดี๋ยวโดนฆ่า
อะไรวะ
เรามาอยู่ตรงนี้ก่อนเราแอบก่อน ไอ้เหี้ยสีสีเขียว สีเขียวเป็นปะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย มึงเป็นเปล่าไอ้มิว มึงจะกล้ากูใช่ไหมมิว ใครก็ได้โหวตหน่อยไอ้เหี้ยโหวตหน่อย กูวิ่งอยู่นี่แหละไอ้เหี้ยบาดิ มาดิสัตว์มาดิ มาดิ กูวิ่งกัน ไอ้เหี้ยวิ่งก่อน จะฆ่ากูคนดู คนดูสีเขียวมันจะฆ่ากู คนดู สีเขียวมันจะฆ่ากูคนดู กูทำเฟซดีกว่าคนดูให้มันจบจบไป คนดูมันจะฆ่ากู มันทำไงวะอ๋ออันนี้แบบอันเท่ากัน เอ้ยสีชมพูตายยังวะไอ้เหี้ยสีชมพูเฮ้ย
เจอไปหาประธานนะคนว่า
ชัดเจนชัดเจนสีน้ำตาลไอ้สัตว์
สวย
สีน้ำตาลต่อหน้ากูเลย
ออกขวา
ไม่มัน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 คือสีน้ำตาลนะฆ่าเสร็จมันมาทำทำเนียนด้วยทำเนียนแบบยืนข้างๆพี่ไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลย
ทางที่สีน้ำตาลเจอโดดท่อหนีไป
มายืนข้างๆทำเนียนไป ไปจบ
ตามสีขาวตลอดเลย
โอเคจบนี่
ชามาเปล่า
ฮัลโหลไปไปไปเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่ค่อยมาเล่นใหม่ แยกแยกย้ายแยกย้ายเดี๋ยวไปเล่นใหม่คืนนี้ไปกลับกลับกลับ ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ